สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอบอกกันอีกวันหนึ่งว่าทำไม่เสร็จจริงๆว่ะกับ Easter Egg เนี่ยแม่งยาวจัดจริงๆชั่วโมงกว่านะครับผมเหมือนเวลามันค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆอ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ เสร็จเมื่อไหร่ก็จะรีบลงให้ก็แล้วกันนะครับผมแต่โอเควันนี้เราทำไปไม่ไหวละทำไปหลายชั่วโมงมากๆก็เลยต้องแวะมาพูดถึงเรื่องราวของ Guardian อื่นๆกันสักหน่อยละกันจะได้มีคลิปลงทุกคนจะได้แบบเอ้ยได้อัปเดตเรื่องราวของ Marvel กันนะครับซึ่งจริงเนี่ยผมก็มี 2 เรื่องราวสำคัญจะมาอัปเดตให้เลยในวันนี้นะครับแล้วเดี๋ยวถ้าทันนะผมจะไม่รับปากแล้วแต่เอาเป็นว่าถ้าทันเนี่ยพรุ่งนี้ท่านผู้ชมน่าจะได้ดู Easter Egg กันตอนนี้เรียกได้ว่าถ้า 100% เนี่ยอาจจะทำไป 60% แล้วกัน นี่เป็นคลิป Easter Egg ที่ยาวที่สุดที่ผมเคยทำมาเลยนะครับแต่โอเคเรามาพูดถึง comic วันนี้กันก่อนดีกว่า วันนี้เองเนี่ยนะครับผมเรื่องแรกที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้เลย ก็คือเรื่องของ Blade นั่นเองครับ Blade นักล่าแวมไพร์ที่ดูเหมือนว่าจะมุ่งเน้นไปทางหนังเรท R แล้วก็เน้นความโหดไปเลยถูกไหมมีการแก้บทแก้อะไรกันค่อนข้างเยอะนะครับผม Blade เนี่ยเป็นหนังที่กระท่อนกระแท่นมากนะตอนแรกเสียผู้กำกับไปสักพักหนึ่งเฮ้ยมีการแก้บทใหม่นักแสดงเข้ามาช่วยแก้ด้วยเข้ามานู่นนี่นั่นจนสุดท้ายอ่ะดูเหมือนออกมาดีนะเพราะว่าจากข้อมูลล่าสุดอ่ะ Blade เนี่ยจะเน้นไปทางหนังฆ่าแวมไพร์โหดๆเลยเรท R เลย ไม่เอาความดิสนีย์อะไรเข้ามาเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ได้เน้นไปกับการเชื่อมไปกับเรื่องราวของ Marvel อื่นๆนะตอนแรกเราจะเห็น Black Knight กับตัวของ Eternal มาเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ด้วย เพราะว่าอย่างในตอนจบของ Eternal เองอะตอนที่เดนวิทแมนไปหาดาบ Ebony Blade เนี่ยนะครับก็มีเสียงของ Blade พูดมาถูกไหมก็เป็นเหมือนการสื่อว่าไอ้หนังเรื่อง Blade เนี่ยจะมีตัวของเดนวิทแมนเข้ามาเกี่ยวอย่างแน่นอน แต่พอแก้อะไรไปใหม่แล้วนะครับดูเหมือนว่าจะไม่เอาเดนวิทแมนกับ Eternal มาอยู่แล้วทำให้หนังเรื่องนี้ดูจะเป็นการล่าแวมไพร์แบบเพียวๆเลย แต่หนังเรื่องนี้เองนะครับผมแก้ทุกอย่างมาจะเสร็จและกำลังจะปังนะถูกไหมกลับกลายเป็นว่าเจออุปสรรคอีกแล้วนะครับและอุปสรรคที่เจอก็คือ การ strike ของ WGA หรือว่า Writer Guild of America นะครับ องค์กรนี้เองเนี่ยนะครับผมคือองค์กรที่เป็นเหมือนองค์กรรวมตัวของนักเขียนเข้ามารวมตัวกันคนเขียนบทอะไรแบบนี้ แล้วเขาก็ได้ทำการ strike หรือว่าการหยุดงานเพื่อเป็นการประท้วงครับ เหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นมาในอดีตแล้วนะครับผมแล้วพอเกิด worker strike แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้การทำงานต่างๆมันทำกันไม่ได้ทำให้เรื่องราวความบันเทิงการถ่ายหนังการถ่ายซีรีส์หลายๆเรื่องเนี่ยต้องหยุดลงนะครับผมทาง Marvel เองก็ได้รับผลกระทบนี้มาด้วย นั่นก็คือเรื่องราวของ Blade นั่นแหละครับดูเหมือนว่าจะต้องถูกสั่งหยุดไปก่อนนะครับผมเพราะว่ากลุ่มนักเขียนบทเนี่ยเขาประท้วงกันโดยสาเหตุการประท้วงก็เป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมไม่ได้รับค่าจ้างการเขียนบทอย่างที่มันควรจะได้ แล้วก็โดนกดราคาโดนอะไรต่างๆนานาแบบมันไม่ยุติธรรมต่อนักเขียนบท ก็เลยรวมตัวกันแล้วก็หยุดงานไปเลยนะครับผมทีนี้แหละก็ทำให้หลาย ๆ เรื่องเนี่ยไม่สามารถทำต่อได้นั่นเองหลายๆคนอาจจะงงว่าเอ้าแล้วทำไมมือเขียนบทแล้วเนี่ยถึงจำเป็นต้องหยุดทุกอย่างเลยล่ะก็จะเปิดกล้องกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ Blade เนี่ยนะครับผมจะเปิดกล้องเดือนมิถุนายนนี้อยู่แล้วคำตอบก็คือนักเขียนบทเนี่ยไม่ใช่แค่เขียนแล้วมันจบอย่างเดียวแต่นักเขียนบทเองอ่ะก็ต้องตามไปทำงานในกองถ่ายด้วยนะครับแบบว่าต้องถ่ายไปแล้วเฮ้ยบทอันนี้ไม่ work ว่ะถ่ายจริงแล้วไม่ได้ เปลี่ยนแก้บท หรือว่าในบางครั้งเนี่ยนักแสดงด้นสดหน่อยก็ต้องมาแก้ในบทเหมือนกัน เพื่อให้ในบทเนี่ยมันตรงกับสิ่งที่มันทำออกมา เพราะฉะนั้นงานของนักเขียนบทเนี่ยมันมากกว่าที่ทุกคนคิดว่าโอเคแค่เขียนบทแล้วส่งไปแล้วมันจบมันไม่ใช่แบบนั้นมันมีงานอะไรอีกเยอะมากมายเลย ก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีการประท้วงเกิดมาแล้วนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยการประท้วงของสมาคมนักเขียนบทอ่ะก็จะเกิดขึ้นประมาณในทุกๆนะทุกๆช่วง 10 ปีประมาณนี้นะครับผมซึ่งก็จะเป็นเวลาที่จะต้องต่อสัญญากับพวกแบบสมาคมภาพยนตร์อะไรต่างๆ เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองเอาไว้ เหตุการณ์นี้ไม่ได้เหตุการณ์แปลกใหม่อะไร เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำในฮอลลีวูดอยู่แล้ว แต่มันแค่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในทุกๆ ปีนะครับ แต่มันเกิดขึ้นเป็นรอบๆต่างหาก และนี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ Blade เนี่ยนะครับผมต้องหยุดไปก่อนต้องเลื่อนไปก่อนนั่นเองนะครับ จากแหล่งข่าวเนี่ยก็มีการอัปเดตเพิ่มเติมด้วยว่า อย่างตัวของนิกปิโซลาโตที่เรียกได้ว่ามาเวลเพิ่งจ้างมาให้เขียนบทเนี่ยนะครับผมแต่มาเจอเหตุการณ์ strike นี้พอดีเนี่ยก็ทำให้ทำงานไม่ได้ถูกไหมมันไม่ได้หมายความว่าโอเค strike เนี่ยแล้วเฮ้ยคนไหนอยากทำไปทำคือเวลาแบบที่อเมริกาอย่างเงี้ยเขาหยุดกันนะเขาเหมือนเคารพว่าโอเคเขาจะเคารพสมาคมนักเขียนบท ถ้าจะหยุดก็คือนัดกันหยุดไปเลยอะถึงอยากทำก็ไม่ทำเพื่อเป็นการให้เกียรติกับนักเขียนบทคนอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็คือโอเคก็เห็นตรงกันว่าจ้างมาแล้วเนี่ยแต่ยังเริ่มไม่ได้งั้นเลื่อนโปรเจกต์ไปก่อนดีกว่านะครับผมแบบผลักโปรเจกต์ออกไปเนี่ยนะครับให้แบบว่าทุกอย่างเนี่ยมันพร้อมก่อนแล้วค่อยทำดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือเรียกได้ว่าตอนนี้เองเนี่ยเราอาจจะได้เห็นการ delay ของเรื่อง Blade นะครับผมอาจจะมีซีรีส์หรือหนังเรื่องอื่นๆที่เกิดการ delay ของ Marvel ออกมาตามหลังจากนี้ด้วยได้เดี๋ยวคงต้องรอดูกันแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดของหนังเรื่อง Blade ในตอนนี้ แล้วเดี๋ยวในตอนหน้าเรามาพูดถึงเรื่อง Guardian กันดีกว่านะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ